ตอนที่สิบเอ็ด ตื่นเร็ว มากินข้าวเช้าได้แล้ว พี่เฉิน พี่กอดผมลุกขึ้นหน่อยสิ ปล่อยมือ มีอารมณ์ทางเพศ พี่เฉิน พี่ไม่ช่วยผมหน่อยเหรอ ฉันช่วยนายได้ ถ้าช่วยแล้วแต่พี่ต้องรับผิดชอบผมนะ ไอ้บื้อนี่ พูดไร้สาระอยู่ได้ ไปกินข้าวได้แล้ว พี่เฉิน วันนี้บ้านเรามีแขกมาเหรอ นี่คือพี่ชายของนาย จี้ว่าง นี่คือจี้หลิงเฉิน ลูกของพ่อแม่บุญธรรมพี่ พี่ชายของนาย ก็แค่เด็กที่พ่ออุปการะยังจะเอาตัวภาระมาอีก หลิงเฉินไม่ใช่ภาระแต่เป็นคนที่สำคัญที่สุด พี่ชาย สำหรับสำคัญที่สุดงั้นเหรอ คนที่สำคัญที่สุดของนาย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับบ้านของฉัน ให้เขาไปหรือว่านายก็ต้องพาคนที่สำคัญที่สุดของนายออกไปด้วย ก็ได้ พอได้แล้ว ขออภัยค่ะ เมื่อกี้อ่านผิดนะคะ พอได้แล้ว ทะเลาะกัน ทะเลาะอะไรกัน ลูกทำไมพูดกับพี่แบบนั้น พ่อ ต่อไปที่นี่ก็เป็นบ้านของพวกนาย ต่อไปนี้ให้จิงหลินเฉินไปโรงเรียนเดียวกันกับเฉินชวน ทำไมทุกคนต้องสนใจพวกมัน ตอนที่สิบสอง กินเสร็จแล้ว ฉันก็จะไปส่งพวกนายที่โรงเรียน ต่างฝ่าย เมิน ฉันจะไปกับนายเอง จิงว่าง อย่าเพิ่งไป ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย เฉียวเชิญดูแลพวกเขาดีๆด้วย พี่ชายของฉันชอบนาย เอ๋ เขาหมายถึงอะไร ชอบหมายถึงชอบแบบไหน เฉินชวน นายอย่าพูดจาไร้สาระเลย นายเองก็ชอบพี่ของฉัน ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว นายต้องจับตาดูเขาเอาไว้ให้ดีๆ คนแบบนี้มองไม่ออกเลยว่าที่จริงแล้วเป็นคนดีหรือเลว แบบนี้เฉียวเฉินก็เป็นของฉันแล้ว ทำไมผมต้องออกห่างจากเขา เอ๊ะ เพราะว่านายเป็นคนฆ่าพ่อแม่ของเขายังไงล่ะ ยังคิดเพ้อเจ้อที่จะเป็นพี่น้องอีกเหรอ ฆ่าพ่อแม่ศัตรู เขาเป็นจุดอ่อนของนาย สักวันหนึ่งเขาจะเป็นคนที่ทำร้ายนาย ตอนที่สิบสาม ดูเหมือนยา เอ็ม เอส จะทำให้เกิดผลข้างเคียงกับหลิงเฉินนะ พวกเราจะหยุดดีไหม พวกเขาใส่ยาลงไปในนมของหลินเฉิน ให้ลูกเป็นหนูทดลอง ไม่ได้ ไม่งั้นที่วิจัยกันมาหลายปีก็จะเปล่าประโยชน์ ฉันจะรายงานกับพวกเขาได้ยังไง ถ้างั้นจะเป็นใครที่ให้ทุกทุนกับสองคนนั้น ฉันจะต้องจบทุกอย่าง ฉันต้องปกป้อง คนที่เป็นคนที่สำคัญที่สุดของฉัน ฉันทำก็เพื่อช่วยเขาถึงได้ เขาเชื่อเหรอ เพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะรู้ ออกห่างจากเขาซะเพื่อกำจัดจุดอ่อนของนาย ดูเขาเอาไว้ให้ดีๆ เขาบอกเขาไปเถอะ ฉันที่จะทำร้ายเขาโดยการทำร้ายภาพที่สมบูรณ์แบบของพ่อแม่ของเขาได้ยังไง ฉันไม่เคยมีความรัก ฉันไม่อยากให้เขาสูญเสียมันไป ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ของนายไม่ตาย นายจะดีใจมากใช่ไหม ใช่แล้ว เป็นเพราะฉันช่วยเขา แล้วก็เป็นฉันเองที่ทำร้ายครอบครัวของเขา ตอนที่สิบสี่ ยานี้ไม่ใช่ยาของลุงเฉินเหรอ ถ้าเกิดเฉินว่างรู้แล้วก็เขาจะต้องเกลียดลุงเฉินแน่ๆ เขาก็จะจากไปไหม คุณเสี่ยว มีเรื่องด่วนเชิญมาด้านนี้สักหน่อยครับ ได้ นายไปเรียกสองคนนั้นมากินข้าวหน่อยสิ ได้สิ เสี่ยวเฉินลงไปกินข้าว เขาไม่ได้อยู่ในห้องเหรอ ข้างล่างกองหนังสือนั้น เหมือนกับอะไรไว้ เหมือนทับอะไรไว้ เอ๊ะ ทำไมถึงได้มีรูปพ่อแม่ของฉัน อะไรกัน มันต้องไม่ใช่แบบนี้ ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ กลับมาแล้วเหรอ ฉันคิดถึงนายมากเลย ผมก็คิดถึงพี่ เขาเห็นมันแล้วงั้นเหรอ บอกผมมาว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องจริง หลินเชิง ฉัน พูดสิว่ามันไม่จริง ว่าพี่ไม่ใช่ พี่ไม่ได้ฆ่าพ่อแม่ของผม พูดมาสิ ผมขอร้อง บอกผมที ฉันเป็นคนฆ่าเอง พวกเขาทำอะไรกับฉัน นายไม่รู้เหรอ ฉันเกลียดพวกมัน พวกเราไม่สามารถรักกันได้ ผมไม่สามารถเกลียดพี่ได้ ไม่มีทางฆ่าพี่ได้ และก็ไม่สามารถรักพี่ได้ ปล่อยให้นายจากไป หนีไปจากพี่ ทรมานกันและกันไปจนวันตาย